ทำไมหุ้นและกองทุนจะกลายร่างเป็นนรกในสงครามโลก ถ้าคุณคิดว่าการหลับหูหลับตาถือหุ้นให้พ้นวิกฤตทุกครั้งจะรอดได้ในระยะยาวยีราฟอยากให้ลองฟังคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับนักลงทุนสาย VI เนี่ยมันจะมี mindset เด็ดๆอันหนึ่งครับที่บอกว่าในช่วงทุกๆวิกฤตเนี่ยเราไม่ควรจะขายหุ้นครับถ้าจะทำสิ่งเดียวที่ควรทำคือซื้อเพิ่มแต่ห้ามขาย ใครที่ทนถือข้ามวิกฤตไปได้นานที่สุดจะเป็นผู้ชนะในระยะยาวครับซึ่งคำสอนนี้เป็นคำสอนที่ดีมากๆครับในเฉพาะวิกฤตทุกๆครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือแม้กระทั่งวิกฤตโควิดครับเพราะในวิกฤตทุกๆครั้งเนี่ยหุ้นกับกองทุนจะสามารถฟื้นตัวกลับมามีราคาสูงขึ้นกว่าเดิมได้ทุกครั้งครับจากแรงการพิมพ์เงินอัดฉีดจำนวนมหาศาลโดยเฉพาะการอัดฉีดที่เกิดขึ้นจากธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เราเรียกกันว่า QE พูดง่ายๆคือวิกฤตที่เราผ่านมาในชีวิตทั้งหมดเนี่ยการพิมพ์เงินจำนวนมหาศาล QE นั้นจะอุ้มทำให้หุ้นและกองทุนทั้งโลกทำราคาสูงขึ้นกว่าเดิมไปได้เรื่อยๆดังนั้นใครที่ทนถือได้นานกว่าก็จะรวยมากกว่าแต่วิกฤตหลังจากนี้จะเป็นมหาวิกฤตที่ไล่ฆ่าคนที่หลงรักหุ้นและกองทุนอย่างขาดสติให้พังยับเยินครับเพราะวิกฤตหลังจากนี้จะเป็นมหาวิกฤตสงครามโลกที่พ่วงมาด้วยเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 100 ปีใครที่คิดว่ารอบนี้จะใช้ท่าเดิมๆที่ใช้มาทางชีวิตเช่นการหลับหูหลับตาทนถือหุ้นแบบเดิมแล้วจะรอดคุณลองคิดใหม่นะครับรอบนี้คนที่หลงรักหุ้นและกองทุนแบบหน้ามืดตามัวจะตายพินาศยับเยินทั้งครอบครัวครับถือว่ายีราฟเตือนเพราะความหวังดีนะครับหุ้นกับกองทุนโคตรอันตรายในช่วงสงครามโลกครับ